อ่านโจทย์ข้อ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า A และ B เป็นคำตอบของสมการนี้นะครับ จงหาค่าของ A บวก B น้องครับข้อที่ 3 สมการ 4x กำลังสองนะครับ ลบ 16x บวก 15 น้องๆครับ พี่ยังไม่สอนที เนี่ยพี่กำลังจะสอนนะครับ แต่ว่าพี่ต้องให้น้องเนี่ยช่วยเหลือพี่ น้องๆจะได้เห็นค่าว่า การที่พี่บอกให้น้องเนี่ยตั้งใจฝึกแยกตัวประกอบเมื่อบทที่แล้วเนี่ยมันได้ใช้งานแล้วในบทนี้ น้องๆครับขั้นตอนต่อไปคือการแยกตัวประกอบออกมาเป็น2วงเล็บคูณกัน น้องๆครับพี่ให้เวลาขั้นนี้2นาทีลองแยกดูครับแยกเป็น2เล็บคูณกัน เดี๋ยวพอน้องแยกเสร็จครับพี่จะสอนต่อว่าเรื่องสมการกำลังสองเนี่ยทำอย่างไรต่อ น้องสามารถฟันธงเครื่องหมายได้อีกแล้วนะครับน้องครับอาจจะเป็น x คู่กับ 4x หรืออาจจะเป็น 2x คู่กับ 2x แต่เราสามารถฟันธงว่าเครื่องหมายทั้งสองเล็บเป็นลบได้ เพราะคูณกันได้บวกใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลได้ลบฟันธงว่าทั้งสองเล็บเป็นลบนะครับ ต่อไปนะครับ15อาจจะเป็น1คู่15หรือ3คู่5นะครับ คิดเลขในใจออกมานะครับ ปรากฏว่าข้อนี้ใจดีมากเลยเป็น3คู่5ออกเลย นะครับเพราะว่าใกล้คูณใกล้เนี่ยลบ3คูณ 2x ได้ลบ 6x ไกลคูณไกล 2x คูณลบ5มันได้ลบ 10x ลบ 10x บวกกับลบ 6x กลายเป็นลบ 16x เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จึงแยกออกมาเป็นวงเล็บ 2x ลบ3คูณด้วยวงเล็บ 2x ลบ5น้องๆครับตอนนี้เนี่ย นี่คือขั้นที่น้องสามารถทำเองได้โดยที่พี่ไม่ต้องสอนก่อนเพราะมันเป็นบทที่2ขั้นตอนต่อไปนะครับคือใช้ทฤษฎีบทที่ตะกี้น้องอุตส่าห์ท่องทั้งสองรอบ ดูนะครับ A คูณ B เท่ากับ0 A คูณ B เท่ากับ0น้องจะสามารถสรุปได้เลยครับว่า A ต้องเท่ากับ0หรือไม่ก็ B ต้องเท่ากับ0ครับ A ต้องเท่ากับ0ครับหรือ B ต้องเท่ากับ0ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้องเขียนว่า 2x ลบ3ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวที่โรงเรียนน้องก็เจอ 2x ลบ3ก็คือ A ตัวนี้ตัวแรกเนี่ยเท่ากับ0ครับ หรือ B ก็คือตัวที่2ตัวนี้ก็คือ 2x ลบ5เนี่ยต้องเท่ากับ0เห็นไหม A คูณ B เท่ากับ0แล้ว A เท่ากับ0หรือ B เท่ากับ0นี่คือทฤษฎีบทที่ต้องใช้ในเรื่องสมการกำลังสอง ขั้นตอนต่อไปก็คือการหาค่า x โดยการย้ายข้าง ลบ3ไปด้านขวาเป็น3ย้ายข้าง2จากคูณ x กลายเป็น3หารด้วย2คำตอบที่1คือ x เท่ากับเศษ3ส่วน2สมการกำลังสองเนี่ยข้อนี้จะมีทั้งหมด2คำตอบ นะครับเดี๋ยวจะมีบางข้อที่สมการกำลังสองมีแค่คำตอบเดียวก็มี น้องครับตรงนี้เป็น 2x ลบ5ใช่ไหมครับ ให้น้องย้ายลบ5ไปด้านขวาเป็น 2x เท่ากับ5แล้วก็น้องก็ตอบว่า x เท่ากับเศษ5ส่วน2น้องๆครับทีนี้โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามนะครับว่า x มีค่าเท่าใดนะครับโจทย์ข้อนี้บอกว่า a กับ b นะครับเป็นคำตอบของสมการ น้องจะเรียกตัวนี้เป็น a หรือน้องจะเรียกตัวนี้เป็น a ก็ได้แล้วแต่น้องครับ พี่ขอเรียกว่าตัวนี้เป็น a เลยกันนะครับ สลับกันได้ เพราะโจทย์ข้อนี้บอกว่า a กับ b เป็นคำตอบของสมการไม่ได้บอกว่า a เนี่ยจะต้องมากกว่า b หรือ b จะต้องมากกว่า a เพราะฉะนั้นเราก็สมมติให้ตัวไหนเป็น a ก็ได้ พี่สมมติให้ตัวนี้เป็น a นะ ตัวนี้ก็ต้องเป็น b ครับเพราะคำตอบเป็น a กับ b เพราะฉะนั้นนะครับโจทย์ข้อนี้ถามว่า a บวก b มีค่าเท่าใด เพราะฉะนั้น a บวก b จึงมีค่าเท่ากับ a คือเศษ3ส่วน2บวกกับ b บวกกับ b b คือเศษ5ส่วน2น้องๆครับตรงนี้เนี่ยบวกกันแล้วได้เศษ8ส่วน2เศษ8ส่วน2ก็คือ4นั่นเองครับเรียบร้อยครับน้องครับ ต่อไปนะครับเท่านี้ต่อไปเป็นข้อที่4นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่4นะครับ ข้อ4ลองอ่านโจทย์ดูสัก 2-3 รอบนะครับข้อนี้ก็จะเป็น เรื่องที่มีโอกาสออกข้อสอบนะครับ บนกระดานข้อ3ใครยังจดไม่เสร็จรีบจดให้เสร็จนะครับ ข้อ3นี่เป็นแนวข้อสอบปลายภาค นะกลางภาคยังไม่ออกกลางภาคจะออกเฉพาะ การแยกองค์ประกอบพหุนามคณิตศาสตร์เพิ่มเติมปลายภาคครับน้องโมจิ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมเรียนไหมน้องโมจิ ไม่เรียนใช่ไหมโอเคนะเพราะฉะนั้นต้อง สู้ๆที่เรียนพิเศษด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นพื้นฐานของการเรียนม.ปลาย น้องโมกะหนีเลยไหมหนีคณิตเหรอ หนีไหม แล้วมีสายเรียนสายวิทย์ โอเคนะแล้ว สายอะไรศิลป์คณิต อ๋อแล้วโมกะจะเรียนสายอะไรครับ ตัดสินใจยังครับ ยังเลยใช่ไหมเพราะว่าถ้าเรียนสายวิทย์คณิตกับศิลป์คณิตเนี่ยจะต้องเน้นคณิต โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพื้นฐานต้องแน่นม.ปลายเนี่ยถ้าใครเลือกสายวิทย์คณิตกับศิลป์คณิตจะเรียนคณิตศาสตร์ ประมาณ6คาบต่อสัปดาห์6คาบ คล้ายๆเอาม.ต้นนั่นแหละ ถ้าโรงเรียนไหนสอนทั้งคณิตศาสตร์พื้นฐานและเพิ่มเติมก็จะมีประมาณ5คาบต่อสัปดาห์ ของเรามีแค่4หรอ พื้นฐาน2เพิ่มเติม2 5คาบประมาณ5คาบ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครม.ปลายจะเรียนประมาณ6คาบ ศิลป์คณิตกับวิทย์คณิต มี2ทางให้เลือกครับทางหนึ่งคือสู้คณิตทางหนึ่งคือหนีคณิต ถ้าหนีคณิตคือต้องไปเลือกสายศิลป์ภาษา โอเคนะเรามาดูว่าเราถนัดไหมคณิต ไม่ยากเนาะไม่ยากเพียงแต่เราต้องฝึกฝน น้องครับข้อ4เนี่ยพี่จะไปสอนข้อ4เลยไม่ได้ พี่ต้อง ให้น้องจำอะไรครับ จำเยอะคณิตศาสตร์จำเยอะ น้องครับเดี๋ยวน้องเจอแน่นอนที่โรงเรียนครับคำว่าสมการมีคำตอบเดียว JUM จำสมการกำลังสอง สมการกำลังสอง จะมีคำตอบเดียวเมื่อ จะมี คำตอบเดียวเมื่อ สองวงเล็บ ที่แยกออกมาเหมือนกัน เหมือนกัน น้องครับ ตะกี้เนี่ยน้องจะเห็นว่า A กับ B เนี่ย มันเป็นคนละคำตอบ A กับ B เนี่ยเป็นคนละคำตอบตะกี้ A เป็นเศษ3ส่วน2 B เป็นเศษ5ส่วน2แบบนั้นเนี่ย เขาเรียกว่า มี2คำตอบ แต่เดี๋ยวน้องจะเจอโจทย์ที่มีคำตอบเดียว